มาเลยทำมาเลย อ่าเรื่อยๆตรงมาตรงมา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซ้ายหน่อยซ้ายนิดนึง อ่าซ้ายนิดนึง ซ้ายอีกซ้ายอีก อีกนิดนึง ซ้ายอีกนิดนึง อ่าเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อน ซ้ายอีกซ้ายอีก อ่ามาเรื่อยๆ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  เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆตรงมาตรงมา อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆ ซ้ายอีกหน่อยก็ได้ซ้ายอีกหน่อย อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาเลยมาเลย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเลย ฮะ ไม่มีหรอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมบอก เรื่อยๆเรื่อยๆ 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 อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ อ่าบิดขึ้นหน่อยบิดขึ้นหน่อย ขวาหน่อย อ่าขวาอีกนิดนึง อ่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ บิดขวาอีกนิดนึงบิดขวาอีกนิดนึง อ่าอ่ามาเรื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บิดขวาหน่อยบิดขวาหน่อย เออบิดขวาหน่อย เรื่อยๆเรื่อยๆไปไป โอเค โอเคไป อ่าลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยแล้วครับผม อ่า ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ